สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้ครับ วันนี้จะมาสาธิตการทำไส้กรอกข้าวนะครับ ไส้กรอกข้าวใส่วุ้นเส้นใส่กระเทียมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ วัตถุดิบก็มีหมูบดติดมันนะครับ หมูบดติดมันนี่ผมทำประมาณ1กิโลกรัม แล้วก็วุ้นเส้นครับวุ้นเส้นแช่น้ำแล้วก็มาตัดเป็นให้มัน เล็กๆนะครับ ข้าวครับข้าวเจ้านะครับ สุกแล้วนะครับ เอาไปล้างน้ำแล้วให้มันสะเด็ดน้ำนะครับ โอเค กระเทียมครับ กระเทียมใส่ตามใจชอบครับ นี่ผมใส่ประมาณ100 กรัม ครับ แล้วก็ นี่ครับที่ขาดไม่ได้คือไส้ครับ เป็นไส้หมูครับไส้หมูเทียมต้องล้างให้สะอาดนะครับ เพราะว่ามันหมักมาแล้วที่สำคัญตอนใส่ ที่สำคัญครับต้องล้างให้สะอาดแล้วก็ล้างน้ำเย็นนะครับโอเคแล้วเครื่องปรุงก็มี เครื่องปรุงนะครับมีผมใช้รสดีนะครับ ผงรสดี ผงปรุงรสใช้เป็นรสหมูนะครับผมไม่ใช้เป็นรสไก่ก็ได้ผมไม่มีหมูผมใช้ไก่นะครับ แล้วก็มีพริกไทยขาวนะครับพริกไทยขาว เกลือ ซอสปรุงรสครับซอสปรุงรสใครไม่มีซอสปรุงรสใครมีซอสแม็กกี้ก็ได้นะครับ เนี่ยผมใส่ซอสปรุงรสดีกว่าเก็บแม็กกี้ไว้ฮะนี่แหละฮะมีแค่นี้แล้วก็อุปกรณ์การยัดนะครับมีกลวยครับกลวยแล้วก็ นี่ฮะไม้เพิ่งไปตัดไม้ไผ่มาฮะเนี่ย เวลาเนี่ยฮะ แล้วก็ เชือกครับเชือก ใครบ้านเราใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ แล้วก็ ไม้เสียบลูกชิ้นครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ใส่รสดีไปเลยรสดีลงไปก่อน ระวังเค็มนะครับเพราะว่าไส้ ของไส้เทียมนี่ฮะมันจะเค็มมากเลยนะฮะ ใส่เกลือลงไปนิดนึง พริกไทย ใส่พริกไทยนะครับใส่เยอะก็ได้ ซอสปรุงรส โอเค ลืมน้ำตาลทรายครับเมื่อกี้ลืมน้ำตาลทรายใส่น้ำตาลทรายด้วยนะครับ ตามใจชอบครับใครชอบหวานก็ใส่เยอะ ตามด้วยกระเทียม ถ้าน้ำส้มนะครับ นี่คือสูตรที่ทำตอนเช้าครับ ทำตอนเช้าแล้วไปตากประมาณตากแดดครับประมาณ2 ชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วครับถ้าใครจะเก็บไว้กิน เป็นอาทิตย์ครับไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ต้องไปก็ทำไว้ 2-3 วันถ้าไม่ใส่นี่ก็คงเปรี้ยวครับนี่ทำตอนเช้ากินตอนเย็นได้ฮะ แต่ผมจะรีบทำนะผมจะใส่นิดนึงนะครับ ผมจะใส่ เพราะ ว่า วันนี้มีแดดครับทำแล้วก็ไปตากแดด วุ้นเส้นใส่ลงไปใครไม่ใส่ก็ได้ครับใส่แต่ข้าวก็ได้ข้าวก็ประมาณ2 วันก็เปรี้ยวแล้ว โอเค ใส่ไวน์ลงไปด้วยครับไวน์แดงครับเพื่อความ นุ่มของเนื้อหมูนะครับและสีสันที่สวยงาม <laughs> ล้อเล่นครับไม่ใส่ครับไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่ โอเคครับ มาเลยครับผสมเลยนะครับผสมเลย ผสมเลยครับ ผสมให้เข้ากัน ข้าวใส่ตอน เสร็จแล้วนะครับเพราะไม่อยากให้ข้าวมัน นั่นเกินไป มันละเอียด พอทำเสร็จแล้วก็ผสมเสร็จแล้วก็ชิมนะฮะชิมดูว่า นั่นไหมแต่อย่าให้มันเค็มมากนะครับเดี๋ยวไส้ เพราะไส้เทียมนะฮะพอเวลาเรายัดไปแล้วมันจะมีมันหมักเกลือแล้วมันจะเค็มมากเลยนะครับ ใครอยากใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับน้ำมันหอยอะไรก็ได้นะครับแต่ผมไม่ใส่ใส่ผงชูรสลงก็ได้แต่ผมไม่ใส่รสดีก็พอแล้วฮะ รสดีก็อร่อยแล้วครับ โอเคเข้า ใส่นี่เลยฮะ โอเค ต่อมา ข้าวนี้ก็ข้าวกับกระเทียมครับถ้าเราไม่ใส่น้ำส้มประมาณ2 วันนะครับข้าวกับกระเทียมมันจะทำให้เปรี้ยวนะครับ ถ้าสูตรที่เขาทำขายกันนะฮะเขาจะใส่น้ำส้มสายชูนะครับ เขาตากแดดประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับตอนเย็นเขาเอาไปขายได้เลยครับ โอเค นะครับ ขอชิมดูครับชิมแล้วก็ขายทิ้งนะครับเพราะหมูยังดิบอยู่ ใส่รสดีลงอีก โอเคเสร็จแล้วครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการ เอายัดไส้นะครับ เป็นการ ยัดไส้กรอก ล้างมือให้สะอาดโอเค วันนี้ก็สบายสบายครับวันหยุดวันอาทิตย์ครับอยู่บ้าน มีเวลาทำให้ดูก็ทำให้ดูครับโอเค นี่นะครับกลวยนะครับ นี่ก็ไส้หมูไส้หมู ไส้หนึ่งก็ยาวถ้ายาวมากก็ตัดออกนะครับ ยาวมากก็ตัดนะครับ นะฮะคลี่ออกเลยครับ ที่ปลายมันคลี่ออก นี่ฮะ ดัดลงมา ลูดขึ้นมาเลยครับลูดขึ้นมาค่อยๆนะครับถ้าใครยังไม่นั่นก็ค่อยๆลูดเดี๋ยวไส้มันขาดนะครับ ลูดขึ้นมาเลย นี่ฮะลูดขึ้นมา เนี่ย ลูดขึ้นมาเนี่ย เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ เนี่ย โอเคต่อไปยัดเลยครับยัดเลยยัดเลย นะฮะ ไปยัดลงไปเลย นะฮะ ใครชอบใหญ่ก็ยัดลงเยอะๆเลยครับ ประคองไส้ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับประคองไว้ด้วยนะครับอย่าปล่อยไหลตามที่เรายัดนะครับเดี๋ยวมันจะ ยาวเกินไปเดี๋ยวไส้มันจะ ลงมาแล้วมันไม่เสมอกันนะครับ ถ้าใครจะทำเก็บไว้แนะนำไม่ต้องใส่น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูประมาณ 8% นะครับไม่ต้องใส่ถ้าเกิดใครมีน้ำส้มสายชูจะมีหลายชนิดนะครับระวังด้วยนะครับ ใส่แบบไม่แรงมากนะครับ โอเค นี่ฮะยัดไปเรื่อยฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมานี่ฮะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาแบบเล็กง่ายๆฮะเนี่ยขอดปลายไว้ครับขอดปลายไว้ ขอดปลายไว้ครับ ปลายใส่ มัดเลยครับมัดเลย มัดไว้ อ้าวมัดไม่ได้ไว้ มัดปลายไว้เพื่อไม่ให้ไส้มันออกนะครับไม่ให้ ไส้ที่ เรายัดออก โอเคเสร็จแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะสาธิตเนี่ยฮะ อันนี้ผมทำไว้ชุดหนึ่งแล้วผมจะสาธิตเนี่ยฮะจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เป็นแบบนี้เสร็จแล้วฮะเนี่ยคือมันแห้งแล้วฮะผมทำไปแล้วชุดหนึ่งนี่มันแห้งแล้วนะฮะแล้วเราก็ตัดเลยครับ เนี่ยเรามัดอย่างนี้ฮะใครชอบยาวชอบสั้นก็ตามสบายครับตามใจชอบหรือใครจะทำเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ฮะนี่เวลาตัดครับตัด เห็นไหมครับพอเวลามันแห้งสนิทแล้วครับ พอเวลามันแห้งสนิทแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะไส้มันจะไม่ออกจากกันนะฮะเวลาจะย่างนะครับ เนี่ยเสียบไม้ฮะ เสียบไม้เลยนะครับเนี่ยแล้วก็ย่างลงเตาถ่านหรือเป็ดใส่เตาอบได้ครับเตาอบก็ได้นี่ผมทำเสร็จแล้วครับเนี่ย คือสุกแล้วฮะพร้อมกินแล้วฮะเดี๋ยวผมชิมให้ดู อร่อยมากครับกินกับผักครับเครื่องเคียงอะไรก็ พวกขิงสดพวกพริกพวกสลัด ผักชีนะครับเอาตามที่ใจชอบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราดู ว่า ชุดนี้เดี๋ยวผมจะไปตากแดดแล้วจะลองชิมให้ดูนะครับ โอเคนะครับไว้เจอกัน คลิปต่อไปถ้ามีเวลาทำอะไรที่ให้มีสาระความรู้ทำกันง่ายๆนะครับ สไตล์สบายๆกับบ่าวบึงกาฬนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย